ขอกล้องนี้เลยค่ะ หนึ่งสอง ขอแก้มพรุ่งนี้ต่อนะคะแก๊ปหนึ่งสองสามค่ะค่ะ
อ่าโอเควันนี้แก๊ปอ่าได้รับรางวัลอะไรคะ
ครับเป็นรางวัลสมทบชายยอดเยี่ยมครับ <laughs> ตอนนี้ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยผมก็กำลังตกใจ <laughs> ว่าผมได้รางวัล ครับ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงมันตื้นตันมากเลย
มันตื้นตันมากครับแล้วก็มัน ตกใจอยู่ครับแต่ว่าพอยิ่งเราได้รางวัลจากจากบทหมอแทนด้วยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ ตื้นตันมากครับเพราะว่ามันเป็นบทที่ท้าทายผมมาก ที่สุดในชีวิตบทหนึ่งเลยอะครับแล้วพอรางวัล Thailand Y Content Award มันก็เป็นแบบเหมือนรางวัลที่ที่ทำให้แบบผมรู้สึกว่าโอเคผมทำบทหมอแทนได้ได้ดีครับ
อืม
ก็รู้สึกดีใจมากครับ
อืม
ตอนประกาศชื่อออกมา มันตื้นตันขนาดไหนคะ
นี่ผมยังไม่เชื่อเลยว่าผมได้
เออ
เออ
มันแบบ มันดีใจมากครับนี่เป็นรางวัลแรก ตั้งแต่แบบว่า
ทำงานแบบ
ใช่ครับรางวัลแรกในในการแบบทำงานในสายแบบซีรีส์วายเลยครับ
รางวัลแรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับคือคือเอาจริงๆที่ผมตื้นตันมากคือ
มันก็ยิ่งแบบ อืม
ผมเทค ผมใช้เวลากับบทหมอแทนเยอะมาก
อืม
เพราะมันเป็นบทที่แบบ มัน sensitive มากอะครับแล้วผมก็อยากทำให้บทนี้มันออกมาดีที่สุดแบบแล้วพอผมได้รางวัลผมก็รู้สึกดีใจมาก ครับ
อืมพอเราได้รางวัลแล้วมันยิ่งแบบทำให้เรารู้สึกว่าอยากทุ่มเทกับการทำงานมากขึ้นเลยไหมคะแก๊ป
ต้องผมอยากทุ่มเทกับการทำงานตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่ายิ่งได้รางวัลกลับมาสิ่งที่แบบมันเห็นชัดมากกว่าคือการที่
มันยิ่งแบบเพิ่มไฟ
เราเราเชื่อว่าความพยายามของเรามีคนมองเห็นอยู่อะไรเงี้ยครับแบบพี่ๆผู้ใหญ่ทุกท่านก็ยังมองเห็นในความพยายามความตั้งใจของเราอยู่ตลอดแล้วก็ยิ่งต้องแบบตั้งใจมากขึ้นไปอีกครับ
อ่าแล้วตอนนี้แก๊ปเรามีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็มี on air อยู่เลยครับซีรีส์ Knock Out the Series ครับทาง วี ที วี ฮะแล้วก็นับแปดทางช่องสามนะครับแล้วเร็วๆนี้ก็จะมี สามสาวโคอีแรงทางช่องสามเหมือนกันครับแล้วเดี๋ยวปลายปีก็จะมีหนังอีกเรื่องนึงมีมีให้ดูเรื่อยๆครับ
โหงานเยอะขนาดนี้เราแบบจัดสรรเวลายังไงบ้างคะ
ใช่ ก็ บางบางบางเรื่องเป็นเรื่องที่แบบถ่ายนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็แบบพยายามจะเวทเวลาให้ให้ทำงานได้มากที่สุดแล้วก็เต็มที่กับทุกงานได้มากที่สุด
อืมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นแก๊ปมีผลงานแก๊ปอยู่เรื่อยๆเลย
เรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับได้เห็นกันเรื่อยๆให้จะได้ไม่คิดถึงกันมาก <laughs> ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ขอขออินเสิร์ต